มาเที่ยววัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านเกต ตั้งอยู่บนภู เลยชื่อวัดภูเก็ต
ไม่บ้านภูหมู่บ้านภู
หมู่บ้านภู
ไอ้หมู่บ้านเกตหมู่บ้านเกต
หมู่บ้านเกต
แต่ว่ามันอยู่บนภู
อยู่บนภู
เลยกลายเป็นวัดภูเก็ต
คงหมายถึงมาดูที่แกะสลักอันนี้หรือเปล่าที่แบบความสวยงาม
นะลูกจะถ่ายไหม
ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนถ่ายป้ายนี้ดีกว่า
เนอถ่ายนี่เหรอ
เหรอ นั่งได้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องเอาขา ถ่ายตรงนี้ให้เห็นว่าภูเก็ต
ไปหวาน หวาน
เฮ้ยเมียมึงต้องอยู่ฝั่งซ้ายเลย เมียมึงต้องอยู่ฝั่งซ้ายเมียมึงอยู่ฝั่งขวา
ทุ่งนานี้เปล่าที่เขาให้มาดู
ใช่
ถ่ายกันซ้อนหน่อยดิ ถ่ายมาถ่ายกับซ้อนหน่อยมาให้รู้ว่ามา
ไม่ใช่ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้แล้ว เออต้องมันบัง เขาจะเอาวิว
เพราะตอนแต่งงานกับเองก็หน้ามืดเหมือนกัน
แล้วพูดได้ยังไงวะ ไกล
หน้ามืดหรือเปล่าตอน
รู้ไงกำลังไล่ตัวมันเล็กลง หน้าไม่หุบเลยเว้ย ไม่เป็นไรหรอก ทำไมไม่นั่งติดกันวะ
อ้าว
นั่งติดกันดิวะ
วัดพระธาตุเบ็งสกัดตั้งอยู่บนเนินเขาในเขตบ้านแก้หมู่ 5 ตำบลปัว อำเภอปัว เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอปัว มีโบราณสถานที่สำคัญคือพระธาตุเบ็งสกัด ตั้งอยู่ด้านหลังวิหารสไตล์ลานนาแบบโบราณ
เวลาเรา ใส่
ซึ่งเป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวปัวอย่างมาก
ปั๊มน้ำลงไปก็จะ มีน้ำพุ่งขึ้นมา
ตัววิหารของวัดนั้นเป็นการสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมลานนาแท้ๆ
รถพระธาตุ
โดยเป็นฝีมือช่างสกุลเมืองน่านที่มีความปราณีตเป็นอย่างมากแม้จะเป็นวัดของชาวบ้านก็ตาม แต่ก็มีความสวยงามและคลาสสิกเป็นอย่างมากแถมมีซุ้มให้ขึ้นไปสรงน้ำ
ยืนตรงกลางเลยแล้วก็เทสองข้างเลยแล้วน้ำจะได้ขึ้นสอง
พระธาตุโดยมีขวดน้ำให้นำไปเทใส่ถาดข้างบน
ขึ้นไหม
ขึ้นนี่
แล้วหัวพญานาคจะพ่นน้ำไปที่พระธาตุ
เห็นไหม
ถ้าเทพร้อมๆ
ขึ้นสองฝั่ง
โอ้แรง
กัน
เลย
ดีแรงดี
ทั้งสองข้างหัวพญานาคก็จะพ่นน้ำไปพร้อมๆกันที่พระธาตุ
เข้าใจทำนะ
เช่นกัน
แล้วมันปั๊มเองเหรอ
อ่าใช่
แล้วฝั่งซ้ายไม่ขยับ
ขึ้นสองข้าง
เดี๋ยวให้หมดเป็นก่อน เทสองข้างพร้อมกันมันพุ่งเข้าไปพร้อมกันเลย
ได้ ตอนนี้ปัญหาเขาจะ
ต้องแตะ
พอมีน้ำลงไปก็ออโต้
ใช่ จุดชมวิว 1715 1715 หมายถึงระดับความสูงจากน้ำทะเล ที่นี่เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก สามารถชมทะเลหมอกดูนกได้ ทะเลหมอกควรจะมาช่วงฤดูฝน จุดชมวิวแห่งนี้ห่างจาก ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยภูคา 8 กิโลเมตร เส้นทางสายบัวบอก
เห็น ครบยัง เข้ามาเด็กเข้ามาเด็กเข้ามา ใครครบยัง10 คนยังวะ3 5 7ขาดใครวะ
ซอหมูนอนอยู่
อ่า ฮักหน้าฮักหน้า ฮักหน้ามาฮักหน้าถ่ายกันนี่เนี่ย ฮักหน้าไปเข้าไป
ถ่ายอยู่เหรอ
เฮียเข้าไปถ่ายกับภรรยา
ดูโลกบอกไม่ได้เลย
เหลาว่าเหลา
ก็อย่างเงี้ย
เว้ย ไอ้แกรู้เข้าไปเลยแกรู้ว่าต่อเข้าไป จะได้ไปตดนะเฮียตอนนี้ไปตดไปตอนนี้ไม่ผิดตดออกไปข้างนอกเลยไป เหลาเข้าไปเหลาไป เหลากับ
ไม่เข้าไปดิสองคน
เอาเหลาเหลาด้วย
สองคน
เหลาเหลาเหลาไม่เฮียไก่ซ้ออ่ะ ไม่มี